ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงิน ความรักของชาวราศีธนูนะคะดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนการงานธุรกิจการเงินแล้วก็ความรักนะคะดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนการงานธุรกิจการเงินความรักนะคะ ได้ไพ่ Eight of Swords นะคะ ไพ่หนึ่งดาบ King of Wands ราชาถือไม้เท้า แล้วก็สามถ้วยการเฉลิมฉลองนะคะ ชาวราศีธนูจะทำอะไรไม่ว่าการงานหรือธุรกิจนะคะ คุณต้องกล้าตัดสินใจ คุณต้องกล้าตัดสินใจ แต่ลดความกล้าได้กล้าเสียลงบ้างนะคะ คือกล้าตัดสินใจในสิ่งที่มันจะทำอะไรก็ตามอะค่ะ คุณอยากจะลุยงานเนี่ย คุณอยากจะลุยโปรเจกต์เนี่ย คุณอยากนำสินค้าตัวเนี้ยมาขายดู ต้องตัดสินใจที่จะทำอาจจะยังไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ อย่ากล้าได้กล้าเสีย อย่าคิดแค่ว่า อ่ะ ฉันจะขายของตัวเนี้ย ฉันจะทำโปรเจกต์ตัวเนี้ย ฉันทุ่มงาน ทุ่มเงิน ทุ่มกำลังเต็มที่ อันนี้อย่านะคะ เผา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 ลงนะคะ ความกล้าได้กล้าเสียของชาวราศีธนู เผาเผาลงบ้าง ไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือธุรกิจนะคะ แนะนำให้คุณแบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะไปลงทุน ไปจัดการธุรกิจ ไปจัดการหน้าที่การงานโปรเจกต์ของคุณ อย่าลงไปเยอะ ค่อยๆลงไปนะคะ ค่อยๆลงไป ให้มันได้มีกำไรขึ้นมาแล้วค่อยลงไปอีก ค่อย ไม่อยากให้แบบคุณต้องตัดสินใจที่จะทำ แต่คุณอย่าละกล้าได้กล้าเสียมากเกินไปนะคะ ถ้าคุณกล้าได้กล้าเสียมากเกินไป มันจะทำให้เหมือนกับว่า เออ เวลาได้เยอะมันก็ได้เยอะจริงๆ แต่เวลาที่มันเสียไปมันก็เสียเยอะจริงๆนะคะ อยาก อยากให้ชั่งน้ำหนัก ค่อยๆลงทุนไปทีละนิดทีละหน่อยดีกว่านะคะไม่อยากให้แบบ ตูมตามอะไรมากคุณจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามนะคะชาวราศีธนูไม่ว่าหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะต้องค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ถ้าใครหลายๆคนมองหาธุรกิจมองหาโปรเจกต์มองหาโครงการใหม่ๆที่คุณอยากทำมีโอกาสสูงมากที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะให้คุณทำเลยนะคะให้คุณลงมือทำได้เลยแต่ ค่อยๆลงนะคะมีทุนน้อยลงน้อยมีมากลงก็ลงค่อนข้างเยอะหน่อยอะไรเงี้ยอย่าทุ่มจนสุดตัวนะคะ <laughs> อย่าทุ่มจนสุดตัวไม่ว่าหน้าที่การงานโปรเจกต์โครงการหรือธุรกิจอะไรก็ตามอย่าทุ่มจนหมดตัวนะคะค่อยๆทำไปนะคะค่อยๆทำลงไปคุณมีโอกาสที่จะมีธุรกิจใหม่เป็นของตัวเองนะคะ หรือมีร้านค้าหรือได้ทำโปรเจกต์โครงการใหม่อะไรเป็นของตัวเองหรือมีงานใหม่เป็นของตัวเอง คือมันจะมีช่องทางในการหารายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะการเงินของคุณจะมีมาเรื่อยๆไม่ขาดมือ แต่สิ่งที่จะทำให้เงินของคุณมีปัญหาก็คือการความกล้าได้กล้าเสียของคุณเยอะเกินไปอย่าทุ่มจนหมดตัวนะคะจะทำอะไรก็ตามห้ามเด็ดขาดณช่วงนี้ชาวราศีธนูอาจจะใจใหญ่ ลดความใจใหญ่ลดความกล้าได้กล้าเสียลงนิดนึงนะคะไม่ว่าหน้าที่การงานหรือธุรกิจหรือโปรเจกต์โครงการอะไรก็ตามที่อยากทำค่อยๆทำไปทำด้วยกำลังตัวเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะคะใครจะประสบสำเร็จประสบผลสำเร็จมากหรือน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่คุณทำมาด้วยนะคะ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงณปัจจุบัน ความสำเร็จของคนเราไม่เท่ากันนะคะความสำเร็จของคนเราจะได้ไม่เท่ากันในที่นี้ ทำนายโดยรวมมีโอกาส ประสบความสำเร็จสูงมากแต่ ใครจะประสบความสำเร็จได้มากหรือน้อยหรือบางคนอาจจะเปิดร้านขายเค้กเล็กๆน้อยๆโอกาสที่จะประสบความสำเร็จจากที่คุณขายได้วันละสามร้อย ห้าร้อยคุณอาจจะเพิ่มเป็นพันหรือพันห้าประมาณนี้ค่ะคือ ความสำเร็จของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะหรือบางคนลงทุนธุรกิจก่อสร้างนะคะจากที่คุณได้หักค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างคุณเหลือเดือนละ สองหมื่น หรือ สองหมื่นห้าพัน ยากๆคุณก็อาจจะกระโดดไปถึงขั้น สี่หมื่น ห้าหมื่น ต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยอืมมันมันคือมันแต่ละคนอ่ะคุณต้องดูอริยบท ของแต่ละบุคคลด้วยดูอริยบทในการทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีของแต่ละบุคคลด้วย คุณจะมาเอามาตรฐานเดียวกันไม่ได้นะคะความสำเร็จของแต่ละคนจะใช้มาตรฐานเดียวกันไม่ได้นะคะมาตรฐานในความสำเร็จของแต่ละบุคคลจะใช้มาตรฐานตัวเดียวกันไม่ได้ มันต้องใช้มาตรฐานในด้านอริยบทที่คุณทำอยู่ณตอนนั้นนะคะ ถ้าคุณทำโครงการใหญ่ความสำเร็จคุณก็ใหญ่ ถ้าคุณทำร้านขายเล็กๆน้อยๆความสำเร็จคุณก็พอประมาณประมาณนี้นะคะ มันก็จะทำให้ชีวิตคุณสุขสบายมากขึ้นนะคะ คุณจะมีโอกาสที่แบบมั่งคั่งนะคะ ร่ำรวยก็มีโอกาส มีโอกาสแต่ คุณอยากกล้าได้กล้าเสียมากเกินไป คุณมีอะไรคุณจะทำงานโปรเจกต์โครงการธุรกิจตัวไหน คุณอย่าทุ่มหมดตัว <laughs> ขอนะคะ ห้ามเลย ห้ามเลย แบ่ง แบ่งไปทำพอค่ะ แบ่ง แบ่งออกไปทำ อย่าทุ่มหมดตัวนะคะ เพราะว่า ความกล้าได้กล้าเสียของคุณเนี่ย มันจะทำให้บางครั้งอ่ะ คุณขาดเงิน คุณขาดมือนะคะ ใจเย็นๆ อย่าใจใหญ่ อย่าใจร้อน ค่อยๆคิดพิจารณา ค่อยๆทำไป ตัวไหนมันมีรายได้ ทำธุรกิจ ทำโปรเจกต์โครงการไหน มันเริ่มมีรายได้ก็ค่อยๆทำไป ทำไปลงทุน หย่อนทุนไปเพิ่ม เรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่าทิ้งตูมตาม อย่าทุ่มจนหมดตัวประมาณนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าชาวราศีธนูค่อนข้างที่ ใจกล้าใจใหญ่ กล้าได้กล้าเสียนะคะ เผาเผาลงนะคะ เผาเผาลง มีสติมีสมาธิในการทำงานในธุรกิจหน้าที่การงาน ส่วนการเงินก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เงินไม่ขาดมือ ถือว่าการเงินสถานการณ์เงินของชาวราศี ธนูไปได้ด้วยดี ไม่ได้ลำบากหรือขัดสนอะไรนะคะ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณลำบากขัดสนก็คือความกล้าได้กล้าเสีย นะคะ แค่นั้นเผาลงเผาลงแบ่ง แบ่งไปนะคะ ลงทุนสัก ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่มีอยู่นะคะ อย่าทุ่มหมดตัวค่อยๆนะคะ แล้วก็กิจการคุณก็ดูกำลังตัวเองของตัวตัวเองด้วยว่าจะทำโปรเจกต์โครงการธุรกิจขายของเล็กกลางขนาดใหญ่ขนาดไหน ดูกำลังทรัพย์ของคุณเป็นสำคัญนะคะ ค่อยๆทำไป ถ้ามันเริ่มได้มีรายได้มีผลตอบแทนเข้ามาก็หย่อนทุนเข้าไปขยายมันเพิ่มค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ จะดีที่สุดนะคะ ไม่ใจร้อนไม่ใจใหญ่ ไม่วู่วามนะคะ ชาวราศีธนู อ่ะ ต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักของชาวราศีธนู ถ้าใครกำลัง ใครโสดอยู่นะคะ คุณมีโอกาสได้เจอคนรักคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คือมีโอกาสได้เจอคนดีคนที่รักเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือบางครั้ง บางครั้งอาจจะเจอคนที่ เขายังไม่อยากผูกพันกับคุณก็ได้ คนที่คบกันอยู่นะคะ หรือคนที่โสด ถ้าคนที่คุณเจอคนที่เขายังไม่อยากผูกพัน ยังไม่อยากสร้างครอบครัว ยังไม่อยากสร้างชีวิตกับคุณ คุณจับเข่าคุยกันให้เคลียร์ ถ้าคุณสงสัยเขาปุ๊บว่า เอ้ย เขาไม่ชัดเจน เขาไม่รู้สึกเขาไม่ชัดเจน ไม่มั่นคง ไม่อยากจะผูกพัน คุณต้องคุยกับเขาให้เคลียร์นะคะ คุยกับคนของคุณให้เคลียร์นะคะ ว่าจะ ความสัมพันธ์ที่เขาต้องการน่ะมีกับเราเป็นแบบไหน บางคนก็แค่ต้องการแค่คบกันไปเรื่อย ยังไม่ได้มีความหวังว่าจะสร้างอนาคตหรือสร้างครอบครัวด้วยกัน แค่อยู่ด้วยกันไปเรื่อยนะคะ ถ้าคุณไม่ชอบ คุณไม่ต้องการ คุณต้องบอก ต้องคุย ต้องแจ้งจุดประสงค์ของคุณให้ชัดเจนนะคะ เรื่องความรักของคนที่ โสดแล้วก็คนที่คบกันเป็นแฟนคือคนที่โสดคุณอาจจะเจอคนประเภทนี้เข้ามานะคะคือ เขาอาจจะเข้ามาแต่เขายังไม่อยากผูกพันอะไรใดๆด้วยอะไรด้วยภาระหนี้สินหรืออะไรเขาก็ตามนะคะเขายังเขายังไม่กล้าที่จะอยากผูกพันอะไรคุณคุณต้องคุยกับเขาให้ชัดเจนเคลียร์กันให้ชัดเจนนะคะถ้าคุณทั้งสองคนตกลงกันว่าโอเคเราอยู่ด้วยกันไปเรื่อยก่อนยังไม่ได้ต้องการที่จะสร้างฐานะหรือครอบครัวโอเคคุณก็คบกันต่อได้ แต่ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบอกว่าเออฉันอยากสร้างอนาคตฉันอยากสร้างครอบครัวด้วยกัน คุณ ต้องบอกเขากล้าบอกเขานะคะต้องพูดกับเขาโดยตรงว่าไม่ฉันไม่โอเคฉันต้องการคนที่ต้องการสร้างฐานะสร้างครอบครัวไปด้วยกันถ้ามันไม่ตรงกันก็ควรจบความสัมพันธ์นั้นซะแล้วเปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามาก็แค่นั้นนะคะเรื่องความรักของคนโสดกับคนที่คบกันเป็นแฟน ส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะคะส่วนคนที่แต่งงานแล้วมีก็ ถ้าคู่ไหนไม่ได้มีปัญหาอะไรความรักก็ค่อนข้างราบรื่นไปได้ด้วยดีมีการเฉลิมฉลองนะคะหรือแม้แต่คนที่คบกันเป็นแฟนอยู่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีถึงขั้นมั่นหมายหรือแต่งงานก็ได้นะคะถ้าคู่ไหนที่ไม่มีปัญหานะส่วนคู่ไหนที่มีปัญหาก็เหมือนที่แจ้งคร่าวๆบางครั้งเขาก็ ไม่ได้ต้องการที่จะผูกพันสร้างฐานะสร้างครอบครัวคุณคุณต้องคุยต้องเคลียร์กับเขาให้ชัดเจนจะอยู่ต่อหรือจะไปต่อหรือจะพอกันแค่นี้นะคะถ้ามันไม่โอเคกับคุณกับเขาคุณก็ต้องหยุดความสัมพันธ์แล้วก็เปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามานะคะส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะคะถ้าคู่ไหนไม่ได้มีปัญหาก็ชีวิตคู่ก็ค่อนข้างราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะหรือบางครั้งคู่ของคุณอาจจะรู้สึก เหนื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆเรื่องความรักอะไรเงี้ยก็ปล่อยเข้าไปก่อนค่ะดูเขาก่อนดูสถานการณ์ก่อนนะสำหรับคนที่แต่งงาน ถ้าเขายังไม่โอเคก็ปล่อยให้เขาคือคือคือบางครั้งอ่ะการใช้ชีวิตคู่ คือเราจะยึดติดกันตลอดไม่ได้ เราจะยึดติดกันตลอดไม่ได้บางครั้งก็ต้องปล่อยให้เขามีเวลาของเขาบ้างเราเองก็ต้องมีเวลาส่วนตัวของเราเองบ้าง ต้องเว้นระยะห่างกันบ้างต้องถอยหลังกันบ้างหรือจะเดินหน้าด้วยกันบ้างมันต้องดูจังหวะ จังหวะจะโคนด้วยนะคะคือ คุณต้องดูจังหวะแม้แต่บางครั้งคุณมองอนาคตจะทำนู่นทำนี่ถ้าคู่ของคุณไม่สนับสนุนนะคะถ้าคู่ของคุณไม่สนับสนุนคุณก็ต้อง คิดก่อนว่าโอเคคุณจะทำเล็กกลางใหญ่ขนาดไหนคือถ้าเขาถ้าเราทำขนาดนี้เขาไม่ยังไม่โอเคเราก็อาจจะลดขนาดลงมาก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะ โดยรวมแล้วคู่ของคู่ของคนที่แต่งงานแล้วถ้าไม่ได้มีปัญหาก็สนับสนุนเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีนำพาชีวิตคู่ให้ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองด้วยกันนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนมีปัญหาก็เหมือนที่บอก บางครั้งเขาอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็อาจจะจะไม่อยากมีครอบครัวและไม่อยากมีลูกและอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่รู้นะ ต้องคุยกันให้ชัดเจนต้องดูก่อนว่าคู่คุณมีปัญหาหรือไม่มีปัญหานะคะอืม โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ชาวราศีธนูโชคดีนะคะ กล้าตัดสินใจแต่อย่าใจกล้ากล้าได้กล้าเสียนะคะ โอกาสที่จะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่มีโอกาสฉลองเฉลิมฉลองนะโอกาสของคุณจะก้าวไปข้างหน้าก้าวไกลแล้วค่ะอืมโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีธนูโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ